หยุดสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม meme Sea นะครับผมอาจซื้อผิดเข้าไปด้วยนะผมนี่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนะเป็นเดือนเดือนเลยนะว่าผมจะกลับมาทำคลิปได้เนี่ยเออมา วันนี้เราจะมา แบบคือมารีวิวแมพนี้ด้วยนะฮะมานี่ไอ้ได้ เฟหลักก็ชมผมขอชมว่าสุดยอดมาก นะครับโอ้ ขอปรับเสียงเขาไปนึง นะครับโอเค โบยไหนเล่นยังไงนี่คือถ้าคนเห็นเลเวลนี้คือผมอ่ะ แอบแอบเล่นมาแล้วรอบนึงก็ศึกษานิดนึงอยู่ที่นิดนึงอยู่คือเป็นเลเวลเดียวแหละเออ แม็กซ์แต่ก็ยังไม่ได้อัพเลยเห็นไหมเนี่ยทุกคนห้าสิบเอ็ดแล้วได้เลย ทุ่มเทไปเลยนี่ไง <laughs> ไปเลยเลยอะไหนเรามาดูกันดีกว่าคืออย่างแรกนะเดี๋ยวผมสอนเล่นก่อนเลยอย่างแรกเราจะมีหมัดนะฮะหมัดโง่ๆหนึ่งฮะเดี๋ยวให้ทุกคนนะมาเดินตรงนี้นะนี่เก็บเงินจะใช้ผลปีศาจนะไม่ใช่ผลผลปีศาจดีกว่าเห็นปะ นี่พุ่งมาเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์การพุ่งยังสวยอ่ะให้เรามารับ quest นะฮะให้เรามาตีออปาช ชิปล็อกได้นะนี่ตีตีตีนะนี่ เรือจะลดทนหน่อยนะฮะผมก็ตีตีเก็บ quest ให้ได้สักหนึ่ง quest แล้วกันหรือว่าถ้าคุณไม่อยากแบบเอ้ยพี่ผมขี้เกียจอ่ะ เออผมขี้เกียจอยากคลิกอยากคลิกอ่ะเอออยากคลิกอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกขอนี่ก่อน นี่เห็นไหมนี่ส่วนนี้เลยเนี่ยไฮไลท์เด็ดเรา นี่นี่คือ quest นะครับผมนี่ quest ที่ดีสุดสำหรับต้นเกมนะโอ้ยจากโอ้จากแสนได้ห้าหมื่นเอง นะก็คือเรามาโอป้าตัวนี้นะฮะ เห็นไหม เราจะได้เพิ่มเรื่อยประมาณหนึ่งพันครั้งเราจะได้เงินมาห้าหมื่นแล้วทำไงได้เงินห้าหมื่น สุ่มผลปีศาจฮะผมยกเลิกดีกว่าผมขี้เกียจกด ไปดีกว่านี่ถามว่าผลปีศาจซุ่มจากไหนครับพี่ ได้น้องพี่แบบดูทำไมกูวิ่งช้าอย่างเลย เออนี่เออ ก่อนจะไปดูนะเรามาดูดาบดีกว่านี่ไงดาบคาตานะที่ผมใช้เนี่ยนี่ดาบคาตานะห้าพันบาท skill นะครับผม จบ <laughs> แต่เขาทำเอฟเฟกต์ดาบมาดีนะสุดยอดผมขอชมเลยเรื่องนี้นี่นะครับผม ผลปีศาจเราสุ่มแล้วตรงนี้นะนี่ ใช้แค่หนึ่งหมื่นบาทนะฮะเดี๋ยวเราไปหาตรงนี้ดีกว่าผม ถึงตรงฟาร์มผมแล้วเลเวลห้าสิบแล้วนี่รีวิวผลมืดเลยด้วยกันผลมืดนะผมมีอยู่หกมีอยู่ห้า skill นะฮะ skill แรก skill Z การดูดนะฮะ damage สองพันหกแรงมาก ดูได้ต่อเนื่องอ่ะ นี่เสร็จเลย quest แป๊บเดียวเอ้ยผลนี้แนะนำให้ใช้ฟาร์มนะใช้ฟาร์มได้ skill C นะผมเป็นเหมือนแบบดาบไม่ใช่ดาบเดี๋ยวมันลุกขึ้น คืออะไรสักอย่างครับไปด้านหน้านะฮะ skill C ดีกว่า skill C นี่แบบ โอ้โหแบบ คือเป็น skill ที่ดีอ่ะแต่ damage มันยังไม่สุดอ่ะเออ เออยังได้นะ damage ยังได้อยู่นะฮะน้องๆดู skill ต่อไปกันเลย skill ต่อไปนะผมคือ skill V น่าจะเป็น skill ที่ ใช่ปะถูกเลยแต่มันไปตกตรงนู้นนะอุ้ยแต่เอฟเฟกต์สวยนะ เอฟเฟกต์คอนโดนะ skill นี้คือเอาไว้ใส่ฟาร์มดีมากเลยดูดิ มันฟาร์มเร็วด้วยนะเดี๋ยวเราไปยืนตรงกลางแล้วก็กด แล้วกด Z จบไอ้ อะไรกันนี่ เกมดีขนาดนี้คุณไม่เล่นไม่ได้แล้วนะฮะน้องๆผมเพิ่งกลับมาหัด นี่เห็นเปล่านี่เราได้เงินหมื่นละเดี๋ยวเราไปสุ่มผลโชว์ดีกว่า ผลมือก็ดีนะไม่อยากเปลี่ยน ดูดีกว่าว่าผมจะได้ผลอะไรผมขอผลที่ผมไม่เกลือนะฮะน้องๆ กดสับตะไคร้นะเพื่อไม่เกลือนะหนึ่งสอง ไม่นะคุณคุณไม่กดสับตะไคร้ไง สับตะไคร้สี่จะถึงห้าพันแล้วนี่ผลอะไร มาสปินไอ้ลองกินดีกว่า งำ เอะ พลังแห่งการหมุนเหรอโอเค skill Z อะไรวะเนี่ย What the fuck skill C การพลังแห่งการหมุนวินนี่โอ้เป็นอย่างเร็วเว้ย บ้าเกินไปได้เปล่าน้องชาย เฮ้ยใครว่าพอสปริงกานี่ให้พูดใหม่เลยนะน้องๆในแบบนี้เขาทำออกมาดีมาก skill Z โอ้ได้ไปแปดร้อยเองเบามากกูโดนตีด้วย skill X อืม skill X ทำให้ตายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันยังให้โอกาสมันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไม่ ดูมัน ความ ความเร็วระดับปีศาจร้ายอ่ะเอาใหม่ skill X เจ็ดเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ดีมากเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ เฮียได้อยู่ เอออันอื่นไม่ค่อยได้หรอกแต่ถ้าบินมันได้โอ้โหตายอีกแล้วโอเค ไม่มาเท่านี้นะผมน้องๆพี่ก็ไม่มีอะไรจะ สอนมากเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมในข้อขอตัวลาไปก่อนผมถ้าชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยวันนี้ บายจ้า